ฉันขอบคุณเงิน เงินในจักรวาลนี้เป็นของฉัน ฉันเข้าใจเงิน ฉันสามารถสร้างโลกที่สมบูรณ์ของฉันได้ ฉันให้ความรู้เรื่องการเงิน ฉันขอบคุณเงินทุกวันทุกเวลา ฉันได้รับเงินขวัญถุงจากจักรวาล เงินโชคดี ฉันเป็นเทพเจ้าเรื่องการเงิน ฉันเสกเงินได้ เงินทองไหลมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันพบเจอเรื่องมหัศจรรย์เรื่องการเงิน ฉันลื่นไหลด้านการเงิน เงินของฉันกำลังงอกงามเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ฉันรู้สึกดึงดูดเงินตลอดเวลา